สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเที่ยวบ้านคนดู อี พี สิบสาม กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่บ้านหลังแรกกันเลยนะคะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะคือใหญ่มากๆเลยนะคะ คือเราเคยมาบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเคยแจกไปหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นของคนคนนี้ก็ได้นะคะ สร้างเก่งมากๆเลย นี่ จะเป็นบ้านที่แบบสร้างทับบ้านหลังเล็กไปเลยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลย เหมือนเราจะเคยแจกไปแล้วนะคะ ทุกคนจำไม่ค่อยได้ด้วยนะ แต่ก็คือสวยมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำแล้วก็มีเป็นห้องครัวอยู่ชั้นสองด้วยนะคะ ก็ห้องนอนนะคะ อาจจะสับสนกับมุมกล้องก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำบนบ้านด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ สร้างเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังที่สองกันเลยนะคะทุกคน อันนี้เราเลือกมาแค่หนึ่ง ไอ ดี นะคะ ก็จะเป็นเหมือนห้องรูมเมทเลยนะคะ ห้องพักหอพักอะไรประมาณนี้นะคะ ที่อยู่กับเพื่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สีสันสดใสมากแล้วก็มีเตียงสองชั้นด้วยนะคะ สวยน่ารักมากๆเลย ไอเดียดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังสุดท้ายกันเลยค่ะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านครอบครัวนะคะ จะเป็นบ้านสีฟ้าสดใสมากๆเลย ภายในบ้านก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นมือใหม่หัดสร้างนะคะ ถือว่าสร้างเก่งแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ แต่ว่าสามารถมาเยี่ยมชมสิ่งก่อสร้างของทุกคนได้เลยนะคะ ก็สามารถส่ง ไอ ดี มาให้ครบด้วยนะคะ ถ้าจะส่ง ไอ ดี มานะ แล้วก็สามารถส่ง ไอ ดี มาได้นะคะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> แต่ว่าอาจจะแบบเนี่ยมันตกอะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน